สีเขียนเขียนไปเลย
ครับก็สวัสดีครับผมสวัสดี คณะวิทยากรนะครับที่ ร่วมเดินทาง กล่าวต้อนรับ นะครับในส่วนของ คณะ
ในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการในวันนี้ ซึ่ง ผู้สอนให้มีกำหนดรูปแบบการเรียนรู้ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอง เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ขอเรียนเชิญท่านรองเพ็ญแขพิมพิสาร
ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน สถานศึกษามีการพัฒนาหรือปรับปรุงหลักสูตรด้วยการจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการชั้นเรียน การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพท่านที่ได้เสียสละเวลาและให้เกียรติเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ขอขอบคุณผู้รับผิดชอบโครงการ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับก่อนที่
ท่าน วิทยากรนะคะทราบว่าเป็นเป็นคนเก่งของ วิทยาลัยเทคนิค พยัคฆภูมิพิสัยใช่ไหมคะยินดีเป็นอย่างยิ่ง ว่าด้วย โครงการพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย จำได้ว่าเคยไปอบรมกับคุณครูสมบัติเนาะ ที่ตอนนั้นที่ ที่ที่ เป็นเสนอโครงการของระยะ
น้อยสองรอบนะครับที่ที่แล้วก็ว่า กระบวนการในการจัดการเรียนรู้ในยุคนี้เรา มีความสามารถหลายอย่างนะครับ ในขวดด้วยกัน ก็มีในเชิงของ การแข่งมาให้องค์ความรู้แล้วกันแต่ผมจะใช้คำว่ามาแชร์ประสบการณ์ ในสิ่งที่ตัวเองได้ทำ ก็โอกาสดีของคำว่าปตสรุ่นแรก เทคนิคเชียงใหม่ก็ส่วนมากเราก็จะไปเรียนอยู่มหาลัยเชียงใหม่แล้วก็ราชมงคลตีนดอยเขาเรียก พอเสร็จเรียบร้อยก็ไปบรรจุก็เป็นครูนวัตกรรม จะเห็นว่าสองสามวันที่แล้วนี่มีพูดทั้งวันนะครับวันที่ วันที่เท่าไหร่แล้วของอาทิตย์ที่แล้วจำไม่ได้แล้วไปราชการบ่อยเกิน นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับแต่สิ่งที่ทำมาตลอดก็คือ จนถึงขั้นสามารถที่จะทำชุดฝึกขายเราทำชุดหนังสือมานะครับ วันนี้โอกาสดีอย่างหนึ่งแต่สิ่ง ครู ดูแลเด็กในช่วงของโควิดนี้ อยากให้ดู แต่พอคำว่าไปหาข้อมูลนี่มันไม่แตกต่างจาก การวิจัยเลยนะครับเร็วมากและมันมีข้อมูลที่มันเยอะมากในโลกของอินเทอร์เน็ต นะครับ ผมเรียนปริญญาโทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับเพื่อที่จะไปหาข้อมูล แต่ในโลกปัจจุบันนี้บอกว่าเราอยาก แล้วผมก็ใช้วิธีการค้นหาในโลกของอินเทอร์เน็ตไปหาต่างประเทศ ภาษาไทยไม่มี เราก็อ่านเทคเสี่ยงกับรถติดไม่ต้องไปเสี่ยงกับ สภาพอากาศที่เป็นอย่างนี้ พอมาถึงเรื่องของ Active Learning ทำยังไงให้เด็กสนุกทำยังไง
ยังยังไม่ได้วิเคราะห์อะไรเยอะใช่ไหม
ครับผม อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าโปรแล้วนี่ ใครรวมไม่รู้ดิ เห็นกันทุกคนนะ ที่สอนภาษาอังกฤษนะครับเยอะมากคลิปวิดีโอนะครับที่เป็น ที่เราจะคุยกันนะครับจำนวนหนึ่งหน่วยสัปดาห์ที่เห็นไหม แต่เรามองอีกอย่างหนึ่งสิครับถ้าสมมติว่าผมผมอยากสอนครู อยากแนะนำครู ภาษาอังกฤษผมก็จะบอกว่าอาจารย์ครับ เเรามีสื่อ เหมือนกับที่ออกมาในทุกวันนี้ที่เห็นชัดเจนมากที่สุดก็คือ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านดรนะคะที่มาเติมเต็มให้ความรู้กับคณะครูอาจารย์ของพวกเรานะคะก็ได้ยินปีจะทำเชี่ยวชาญว่างั้นค่ะก็ฉันก็ได้แต่เสียดายไม่ได้มานั่งฟังด้วยนะคะแต่ยังไงก็จะขอถามจากน้องๆว่าอีกสองสามปีที่
ผมเข้าข้างในนะครับ ครับผมป๋า สวัสดีครับ
ผู้บ่าวเก่า ถ้าอำคนลำพูนนะผู้บ่าวเก่า